My lady ผู้หญิงในฝัน
แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ วันนี้ต้องบอกว่าสุดพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์นะคะ แล้วก็ในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีหน้าที่เด็กมีรูปร่างที่เด็กลงด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่ามีคอร์สการสอนที่เรียกว่าตบสั่งสอนจะเป็นยังไงมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ คุณกุ้งเขมิกาณสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่กุ้งค่
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้เห็นตัวจริงแล้ว
สุดยอดไหมคะคุณผู้ชมนี่
โอ้ ย คือพี่กุ้งอ่ะ เราติดตามพี่กุ้งมานานมากแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราเห็นพี่กุ้งออกทีวีของที่เมืองไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเยอะมาก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆ ได้รางวัลมา พี่กุ้งเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยค่ะก็มีเอ่อประเทศเกาหลีนะคะ
ค่ะ
มอบให้นะคะ ก็มีดาราดังนะคะ จากประเทศเกาหลีนะคะบินมาตบหน้าถึงเมืองไทยเลยนะคะหกท่านค่ะเป็นดาราที่ดังมาก
ค่ะ โอ้ ขอโทษนะคะ ค่ะปกติคนไทยจะต้องบินไปทำศัลยกรรมทำสวยที่เกาหลีแต่ตอนนี้ดาราเกาหลีบินมาถึงเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะหนึ่งในความภาคภูมิใจที่กุ้งภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วเขามอบรางวัลอันนี้มา
ค่ะ นี่เลยค่ะ มือตบเงินล้านนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะนางฟ้าของศาสตร์การตบ
อันนี้คือรางวัลอะไรยังไงช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
หุย พี่กุ้ง
เป็นรางวัลศาสตร์การตบหน้าเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พี่กุ้งคะวันนี้จริงๆอ่ะพวกเราอ่ะมีสี่คน แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าเหลือกันอยู่สอง เพราะนางฟ้าของเราอีกสองคนเนี่ยติดภารกิจ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะพี่กุ้งจะได้มาประชันกันความสวยกับนางฟ้าใจดีของเรานางฟ้าเก๋
ค่ะ
ขา
อ๋อค่ะ
อ่า
ยาวตัวโยงอย่างกับนกกระเรียน
โอ้ยคุณนางแบบโมเดลซูเปอร์โมเดลแต่ว่าพี่เก๋ก็หน้าเด็กจริงๆ
ค่ะ
ใช่พี่กุ้งคะพี่กุ้งเนี่ยเอ่อเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เราเป็นครูถ่ายทอดความรู้ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะขึ้นมาเป็นครูเนี่ยศาสตร์ดั้งเดิมอันนี้เนี่ยพี่กุ้งได้มาจากที่ไหน
ก็เป็นมรดกนะคะ ตกทอดนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จากคุณยายสู่กุ้งค่ะ ก็อาชีพนี้พี่กุ้งทำมา
อืม
สามสิบ ปีแล้วค่ะ
สามสิบปี
ว้าว
ใช่ค่ะสามสิบ
โอ
ปีแล้วค่ะ
้ค่ะ
แล้วพี่กุ้งเคยตบเนี่ยสูงสุดเลยกี่คน
โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยค่ะเยอะมากยิ่งถ้ามีช่วงประกวดนางงาม
อื ม
ประกวดนางแบบเนี่ย
ค่ะ
แน่นเลยค่ะ
โอ้โ
ว้า
ค่ะ แน่นเลยค่ะ
หก็
ว
เพราะว่าส่วนมากเขาจะมีรางวัลสาวหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นศาสตร์แห่งความงามที่
แล้ว เออ
ใช่ค่ะ
สืบทอดมาตั้งแต่ยุคคุณยายสามสิบกว่าปีเลยอะ
เราเราขอบอกความในใจเราได้ป่ะ
ว่า
ตอนตอนมีช่วงหนึ่งที่รายการทีวีนะแบบแห่ไปถ่ายพี่กุ้งเยอะมากแล้วพี่กุ้งออกสื่อเยอะมากอะตอนนั้นอะเราอะดูใช่ป่ะแล้วแล้วดูอะก็ขับรถไปถึงหน้าบ้านพี่กุ้ง
อืม อืม ฮะ
เออเคยขับรถไปแล้วถึงหน้าบ้านเพราะว่าอยากจะอยากจะไปลองดูบ้างแล้วก็เรานะเราเราแบบเราก็ขับไปเลยแล้วขับไปจอดไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเราก็ชื่นชมเขาอยู่หน้าบ้านแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าไป
แล้วได้ลองตบหรือยังคะจอย อ่า ทำไมอะอุตส่าห์ไปถึงหน้าบ้านแล้วนะ
เออ ไม่รู้คือเราแบบตอนนั้นแบบ เราแบบว่าเฮ้ยมันเป็นศาสตร์ที่แบบอะไร Amazing มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็รู้ว่าแบบมีลูกค้าเยอะมากจนแบบพี่กุ้งคือแบบวันวันหนึ่งนี่คือ
อืม ค่ะ
เหนื่อยมาก
หือเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความงามที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าเห็นผลจริงนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ศาสตร์การตบหน้าเข้าเครื่องสแกนจากประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยจริงเห
ค่ะ
อืม
รอคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่กุ้งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเป็นมายังไงทำไมที่ญี่ปุ่นเขาถึงอยากจะมาทดลองความรู้อันนี้
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากกว่าจะได้โล่ได้รางวัลนะคะ แต่ว่าพี่กุ้งได้ทั้งโล่และรางวัลมาสี่รางวัลแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โห
วันนี้แบกกันมาไม่ไหวเฉพาะเกาหลีนี้แบบเขานำเครื่องสแกนมาเลยค่ะ
เขามีการ ค่ะ ก็คือหลังจากตบเรียบร้อยแล้วเขาสแกนผล
เข้าเครื่องสแกนเลยค่ะสแกนผลแล้วก็ออกมามีรูปมีทุกอย่างพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว้าวคือ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของใบหน้า
มีใช่ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าเล็กลง
ค่ะ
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 อย่างตบหน้าที่หน้าเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในแนวทางวิทยาศาสตร์ที่มีการฉีด มีการทำร้อยไหมนั้นนู่นนี้ มันจะมีเวลาว่าแบบว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่ถ้าสำหรับศาสตร์การตบหน้าแบบนี้อยู่ได้นานเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่กล้ามเนื้อหน้าของแต่ละคนนะคะได้ตั้งแต่หนึ่งปีถึงสามปีค่ะ
ค่ะ
อ
สามปีตบคืรั้งเดียวอยู่ถึงสามปี
ม
ต้องตบเป็นคอร์สนะคะสี่ครั้ง
ก็ได้ ค่ะ โอ้โห
สี่ครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะสี่ครั้งเท่านั้นเอง
อาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ก็ติดกันทุกวันก็ได้วันเว้นวันก็ได้นะคะจบคอร์สภายใน
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งเดือน
อยู่ได้นานมากๆเลยอะและที่บอกว่ามีตบสั่งสอนด้วย
ค่ะอยู่ได้นาน
อันนี้คืออะไรคะใครตบสั่งสอนใครยังไงคะ
อันนี้ ก็ตบสั่งสอนนะคะ เป็นชื่อนะคะของศาสตร์การตบนะคะเพราะว่ากุ้งสอนศาสตร์การตบนะคะ
ค่ะ
ก็คนมาเรียนกุ้งก็เรียนตบสั่งสอนค่ะ
อื
เป็น
โอ้
ม
ค่าเรียนที่แพงที่สุดนะคะ
โห
ค่ะ
ในเมืองไทยแล้วก็กำลังจะแพงที่สุดในโลก เพราะกำลังส่งเรื่องไปกินเนสบุ๊กอยู่ค่ะ
แพงที่สุดต้องหลักล้านแน่เลยประมาณเท่าไหร่คะ
ตบหน้าค่าเรียนสิบล้านบาทค่ะ
สิบล้าน โอ้เยอะมากโหบางคนหาทั้งชีวิตเลยนะพี่กุ้ง นี่นี่อยากทราบค่ะ ที่บอกว่าตบและได้ผลได้รางวัลจากญี่ปุ่น มันตบใช้ได้กับส่วนไหนของร่างกายเราบ้างคะ
จริงๆก็ได้นะคะ ได้ทุกส่วนนะคะ ก็มี
อืม
ตบหน้า แล้วก็ตบลำตัวแล้วก็มีต่อยตูดก็มี
ค่ะ
ต่อย
ค่ะ
ก้น
ตูด
ได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมต้องต่อยตูด
ต่อยให้มันใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ตบให้มันกระชับอีกทีหนึ่ง
หืม
อื
เอาแล้วถ้าเกิด
ค่ะ
ม
สมมติบางคนอยากลดนะคะ
ได้ค่ะ ก็อัดให้มันกระชับได้
อื
ค่ะ
ม
หน้าอกใหญ่ทำหน้าอกเล็กได้ไหม
จะดีเหรอคะ ตอนนี้มีแต่อยากจะใหญ่และตึงอ่ะได้ไหมอ่ะ
เออเป็นคนชอบสวนกระแสอย่างเงี้ยเกิดสมมติ
ตบนมเล็กให้ใหญ่ ตบนมใหญ่ให้กระชับ เชิญได้ที่บ้านตบนมเลยค่ะ
และถ้าคนที่เคยทำศัลยกรรมทรงอกมาแล้วทำได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห ชอบมาก
ได้
ได้ค่ะ เพราะว่าคนทำศัลยกรรมอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมีเต้าของเขาอยู่แล้ว
อืม
นะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะแข็งเราก็เลยต้องมานวดให้นิ่มนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อืมคือว่าตอนเนี้ยทีมตากล้องเราอะ
ค่ะ
ทำเป็นเข้าใจเออทำเป็นพยักหน้าว่าแบบว่าเออคนทำคนคนทำศัลยกรรมมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนแข็งๆทีมงานเราพยักหน้า
อ๋อเข้าใจด้วย
เหมือนเหมือนเข้าใจเหมือนเข้าใจเหมือนเข้าใจส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยนะคะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างประเทศ
ค่ะ ก็อันดับแรกก็ต้องเป็นคนไทยก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดังอยู่ต่างประเทศนะคะ
อื
ค่ะ
ตอนนี้ก็มากันเป็นทัวร์เลยค่ะ
ม อืม
แล้วพี่กุ้งรับยังไงอะ
ก็รับเท่าที่ไหวนะคะ วันหนึ่งก็สิบคนพอค่ะ
โอ้
แปลว่าพี่กุ้งต้องทำอันนี้คนเดียวเลย
พี่กุ้งต้องทำคนเดียวค่ะ
โอ้โหเรามีวันหยุดได้พักผ่อนบ้างไหมคะ
โห ย
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
พี่ อืม
ก็ถ้า
ร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหยุดวันจันทร์
ค่ะ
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 ถือว่าเป็นศาสตร์ที่เรียกอะไรอ่ะมีคนจำกัดมากนะที่จะมีความรู้เรื่องอะไรแบบนี้พี่
ค่ะ
ค่ะ
กุ้งแบบว่าเล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสนุกสนุกเกี่ยวกับเรื่องราวของแบบเออบางท่านหรือบางลูกค้าหรืออะไรเงี้ยที่เข้ามาแล้วอยากจะแบบเขาอยากจะทำอะไรกันบ้างอย่างเงี้ย
ส่วนมากความต้องการของลูกค้านะคะก็หลากหลายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องใช้ส่วนไหน
ค่ะ
ถ้าจะแต่งงานก็อาจจะต้องใช้ส่วนหน้าอกนะคะถ้าประกวดนางงามหรือว่าประกวดนางแบบนะคะถ้านางงามก็อาจจะต้องหน้าแล้วก็รูปร่างสัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมก็คือแล้วแต่ส่วนไหนต้องการก็สามารถ
ค่ะ
ตามศาสตร์ได้เลยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ทีนี้
มีคอร์สมี
อยากทราบว่าตั้งแต่ตบมาสามสิบปีเรียนรู้ศาสตร์นี้มามีการตบครั้งไหนที่ประทับใจที่สุดในใจของพี่กุ้งเลยอะค่ะ
เอ่อถ้าตบประทับใจนะคะก็ส่วนมากจะเป็นตบประกวดนางงามค่ะ
อืม
เพราะว่าประกวดนางงามได้มงกุฎ
ค่ะ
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 ทุกเวทีที่กุ้งตบได้มงกุฎทุก
ห
ทุกเวทีเลยู ค่ะ
พี่กุ้งเพอหนูอะอายุมันเกินแล้วอะ
ยังประกวดทันไหมคะ ยังยังจอยเราหน้าเด็ก
คือคืออยากไปประกวดมากเลยอะแต่ตอนเนี้ยมันมีคอร์สไหมคะพี่กุ้งคอร์สตบแล้วให้สามีมันรักมันหลงมันแบบโอ
แค่นี้ยังหลงไม่พออีกเหรอคะคุณสุนันสา
้ย
อันอันนี้มีนะคะมีวิธี
จริงเหรอคะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ตบเขาเบาๆแล้วสะกิดรักฉันนิดนึง
แค่นี้เขาเรียกตบสะกิด
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้เอ
รัก
ใช่ค่ะ
อจริงๆเนี่ยถือว่าแบบว่าสนุกสนานมากเลยพี่กุ้ง
เออ ค่ะ
อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงขอนอกสคริปต์ด้วยหนูอยากรู้มากเลยว่า
อืม ค่ะ
character ของพี่กุ้งการแต่งตัวของพี่กุ้งเนี่ยเห็นมาวันแบบ
<laughs>
ไอ้นี่มากเลยอ่ะพี่กุ้งแบบใช่ทำไมพี่กุ้งถึงชอบอะไรแบบนี้
ไม่มีใครเหมือนนะ
เอกลักษณ์ในการแต่งตัวของกุ้งเขมิกานะคะก็จะต้องมีมงกุฎนะคะมงกุฎ
ค่ะ
ค่ะ
นางฟ้าเพราะเราคือ Angel Thailand นะคะค่ะนางฟ้าของศาสตร์การตบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเกาหลีนะคะมาถ่ายทำแต่งตัวแบบนี้เดินเข้าบ้านเลย
อ
นะคะเดี๋ยวโชว์รูปให้ดูนะคะ
ืม ค่ะ
นิดนึง
อ่าม
คือหีมายถึงแบบ
มาแบบนี้เลยค่ะ
มาแบบนี้เลย
แต่หนูชอบขนตาพี่กุ้งมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริง
ขนตาต้องแบบนี้ทุกวันเลยไหมคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะแต่งแบบนี้ทุกวันนะคะ
เพื่อให้สอดรับกับมงกุฎดอกไม้
เออแล้วมงกุฎพี่กุ้งเปลี่ยนไหมคะ
ผีเสื้อนะคะ
เปลี่ยนทุกวันค่ะทำทุกวันเปลี่ยนทุกวัน
ว้
อ
นะคะเดี๋ยว
าว
ืม
นะคะพี่กุ้งให้ดูก่อน
เดี๋ยวเรารอดูภาพนะคะที่พี่กุ้งบอกบอกว่าเอ่อตอนนั้นที่มีมีดาราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ที่โชว์ได้
เป็นรายการ
ค่ะ
นะคะ
จากต่างประเทศที่มาถ่ายนะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น
โชว์ให้กล้องเลยค่ะ
อัน
ค่ะ
กล้องฝากซูมเข้ามาหน่อย
นี้จะเป็นบราซิล
อ๋ออันนี้คือรายการจากประเทศบราซิลมาถ่าย
ค่ะอันนี้คือประเทศบราซิล
ค่ะ
โหนี่พี่กุ้งก็คือแต่งตัวต้อนรับเขาอย่างนี้
นะคะ
อื
เลย
ค่ะแบบนี้เลย
ม งั้นอย่างนี้รายการต่างชาติมาถ่ายแสดงว่าคนต่างชาติก็มาทำกันเยอะด้วยไหมคะ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะกล้องซูมเข้ามาหน่อยเร็ว
ค่ะ
โอ้โห
ผู้ชายก็มาทำ
ผู้ชายก็เยอะค่ะ
ผู้ชายมาทำอะไรคะพี่กุ้ง
ก็มีตบหน้าแล้วก็มีตบไหล่
ค่ะ
อันนี้ของออสเตรเลีย
อืม
โอ้โหนี่นะคะก็เป็นภาพบางส่วนเป็นบางบรรยากาศนะคะที่พี่
ค่ะ
ค่ะ
ก้ที่พี่กุ้งเนี่ยได้ไปที่ว่าออกรายการโชว์ทั่วโลกกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆวันนี้เนี่ยเรามีปรมาจารย์มือตบเงินล้านนะคะมาเยี่ยมรายการเราทั้งทีเนี่ยจริงๆมันต้องมีใครสักคนอะโดนตบกันบ้างนะ
อ๋อจะเป็น ไม่ใครก็ใครหรือเปล่าคะ
ไม่ใครก็ใครนี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาคอยดูกันนะคะว่าศาสตร์การตบหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันได้ผลขนาดไหนเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
My lady ผู้หญิงในฝัน
มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะคะหลายๆคนอยากจะพิสูจน์ผลวันนี้เราก็ จะให้พี่กุ้งได้ทำการสาธิตการตบศาสตร์ที่บอกว่ามีมากว่า สามสิบ ปีแล้วก็ทั่วโลกมาพิสูจน์กันแล้วเรามาพิสูจน์บนเวที
ค่ะ ค่ะ
My Lady แห่งนี้นะคะเราก็มีน้องอาสาสมัครน้องเค้กส้มด้วยสวัสดีเค้กส้มด้วย
ค่ะ สวัสดีเค้กส้มนะค
สวัสดีค่
ค่
ะ
ะพี่กุ้งเริ่ม
ะ
ตื่นเต้นมา
เลยมีขั้นตอนอะไรยังไง
ค่ะ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ถอดแหวนก่อนค่ะ
ค่ะ
<laughs> ต้องถอดแหวน
คือเค้กส้มเห็นแหวนกับ
ถอดแหวนก่อนค่ะ
ก็ก็กลัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูจะถือไว้อย่างนี้ค่ะไม่ต้องห่วงจะดูแลโอ้ย
ค่ะบ๊ายบายจอย <laughs> วิ่งเลย
อ่ะ
มีเพลงไหมคะ
อ่ะ
มีเพลงไหมคะ
เพลงค่ะเพลง เดี๋ยวจะไม่สนุกนะคะเดี๋ยวความรู้จะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเดี๋ยวช่วยจับให้ด้ว้ยค่ะ
ลีลาจะไม่ได
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรายกคิ้วก่อนนะคะ
เริ่มจากอะไรยังไงก่อนคะพี่กุ้ง โอ้โห
โอ้
ยกคิ้วแล้วค่ะ
ยกเลยอ่ะ
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
นี่เราจะเอาโหนกแก้มลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องกุ้งรู้สึกเจ็บไหมคะ น้องกุ้งไม่พูดเลยเอ้ยขอโทษค่ะน้องเค้กส้มเจ็บ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ค่อยเจ็บ
ไหมลูก ตอนที่ยกคิ้วเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม
อะค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะ หน้าเรียวเลยนะคะ
สวยเลยอ่ะ สวยเลยลูกหนูใจเย็นๆลูกยังไงเค้กส้มสวยแน่วันนี้ลูกเอ้ย แล้วก็ต้องมีเพลงด้วยนะคะในการที่จะแบบให้เข้าจังหวะกัน
เป็นจังหวะใช่ไหมคะ
อ่ะ ดู
หุยกล้องกล้องซูมด่วนกล้องซูมด่วน
อันไหนซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะให้เห็นระหว่าง
ค่ะ
ดูสิ
สองข้าง
นี่ค่ะ ให้ดูจากโหนกนะคะ โหนกจะต่ำลง
ค่ะ อืม
นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงใบหูนะคะเพื่อรับซับ
ค่ะ
โอ้ดึงใบหู ดึงใบหูรับทรัพย์นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้โหเราอยากจะเซิร์งด้วยเลยได้ป่ะ คือแบบว่า
จอยมาทำให้พี่ไปพร้อมๆกันได้ไหมคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้โห
อ๋อเฮ้ยทำไมตบไม่กี่ทีสามารถยกขึ้นมาได้เลยคะพี่กุ้ง
ก็ทักษะและความชำนาญนะคะ
อ
ถึงจะทำ
นี
ื
ได้
่
ม
อันนี้เป็นเพลงประจำตัวพี่กุ้งป่ะ
ค่ะ เพลงนี้ไปทั่วโลกนะคะ เพื่อให้ต่างชาติรู้ว่าบ้านเรานะคะ
ค่ะ จะเปิดเพลงก็เปิด
อาหาร นะ
เปิด
เพลง
ใช่
เพลงก็
ไทย
ค่ะ
เปิดเพลงนี
นะคะ
นี่ค่ะ
้นี่อะดู
นี่ค่ะ
อืม
โอ้โห Amazing อ่ะ
อันนี้โซนกระดูกแล้วนะคะ ตรงแถวจมูกข้างๆจมูก
อุ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
อืม
โอ้
ยกกันอย่างนี้เล
ย
นี่
ย
เห็นคิ้วเลยอ่ะสวยมากขอบคุณค่
ค่ะ เสร็จค่ะ
โอ้โห
ะโอ้โหเอาขอเสียงปรบมือด้วย
แบบไม่กี่นาทีเท่านั้นน่ะ
โอ้ จริงรู้สึกยัง
ค่ะ
เพราะเวลาถ้าเกิดทำที่ร้านนะ
ไงบ้างอ่ะ
แค่รู้สึกตึง
คะ จะต้องมีดึงจมูกดึงปากอะไรอีกค่ะนี่เอาแก้มพอดีว่า
อ๋อต้องมีเอาแก้ม
ค่ะ
น้องนางแบบ
ค่ะ
แก้มค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ก็ต้องเอาแก้มค่ะนี่ค่ะ
ก็เห็น ที่ชัดเจน
นี่
เห็นไหมคะ จากโหนก
ค่ะ
ชัดมากแล้วก็ยกคิ้วขึ้นนะคะ
ที่พี่กุ้งบอกว่าปกติในคอร์สเนี่ยจะ
จริงคิ้วสวยมากเลย
ค่ะ
ประมาณสี่ครั้ง สี่ครั้งที่ทำติดกันในวันเดียวได้ไหมคะ
สี่ครั้ง
หรือว่าต้องกี่วันยังไงคะ
ก็จบคอร์สภายในหนึ่งเดือน
อืม
ทุกวันก็ได้ค่ะ วันเว้นวันก็ได้นะคะอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะสองวันครั้งก็ได้แล้วแต่ค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ
อืมคือจริงๆ
แต่ว่ามันเป็นความงามที่ปลอดภัย เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเลยค่ะ
ค่ะ
อืมและมีผลข้างเคียงอะไรที่ใครจะต้องระวังมีข้อยกเว้นยังไงบ้างไหมคะสำหรับศาสตร์นี้
ค่ะ
ไม่เลยค่ะ
คือทำแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกติเลยค่ะ ปกติเลยค่ะ
เค้กส้มเห็นความแตกต่างไหม
ๆเห็นอยู่ค่ะก็แค่รู้สึกว่าหน้าตึงๆฝั่ง
เป็นไง
หน้าตึง
ที่โดนตบ
ค่ะ
ค่ะตอนที่โดนตบนี่รู้สึกยังไงน้ำหนักรุนแรงแค่ไหนถ้าให้เทียบให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ
ตบชีวิตนี้
มันไม่ได้มันไม่เจ็บมากค่ะก็คือแบบว่าเหมือนก็อดอดทนได้ไม่ไม่
ค่ะ
จริงเหรอ
เจ็บเลยใช่ค่ะแต่แค่น่าจะรู้สึกตึงๆแบบข้างนี้จะแบบ
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ตึง
ไม่
อืม
หย่อน
ตึง
เพราะจริงๆสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเจ็บแค่ไหนก็ทนได้ถ้าสวยนะคะ
เพื่อความสวย
เออยกเว้นเจ็บใจนะฉันไม่อยากจะทน
<laughs> อันนั้นอย่าทนค่ะอืม
แล้วแล้วอย่างนี้นี่ข้างที่ที่พี่กุ้งตบไปเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน
ค่ะ ถ้าตบหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ได้ประมาณหกเดือน ถ้าตบครบคอร์สก็ถ้าหน้าน้องนะคะ
ค่ะ
อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ
อ๋อ
ถ้าจบคอร์สค่ะ
เพราะว่าด้วยวัยด้วยก็จะมีความยืดหยุ่นของผิวมากกว่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วแล้วอย่างนี้คอร์สที่ซื้อไปคอร์สโบท็อกร้อยไหม ที่วางไว้อยู่แล้วจะทำยังไง รู้
<laughs> ค่ะ
แล้วก็พี่กุ้งเนี่ยบอกแล้วนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทุกหน้าเนี่ยเราปรับได้หมด
อืม
ใช่ค่ะ
จริงๆหน้าตัวเนี่ยทำได้หมดขาเขอแขนใหญ่ท้องมีพุงเนี่ยคือปรับได้หมด
ค่ะ ค่ะ
ขอแค่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยเนี่ยคือเข้าไปใช้บริการเนี่ยคือสี่ครั้งจะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดกันก็ได้จะห่างกันก็ได้แต่ต้องจบภายในหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ
อืม
เท่านั้นเองแล้วค่าบริการเนี่ยยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตบหน้า สามหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
สี่ครั้งสามหมื่นบาทอืม
เห็น
ใช่ค่ะ
ค่ะเวลาเห็นที่ตบเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นแนวจะเป็นแนวนี้เท่านั้นมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขับของเสียบนใบหน้าหรือ
ไม่ค่ะตบกระชับกล้ามเนื้อเลยค่ะแล้วก็ลด
ศาสตร์นี้ยังไงคะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อโดยตรง
กล้ามเนื้อโดยตรงค่ะค่ะไม่ได้ตบกระดูกนะคะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อโดยตรงค่ะ
อื ม
การตบหน้านะคะ แต่ละคนก็จะตบไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มีตบหน้าปรับโงเ่เฮงนะคะ แล้วก็ตบกระชับกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ตบไปประกวดนางงาม
อ๋อ
ค่ะ มันก็ต้องดูว่าจะต้องจัดตำแหน่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ งั้นอย่างนี้แสดงว่าเรื่องของโง่เฮงก็สำคัญหลายๆคนก็มาดูด้วย
สำคัญ ที่สุดเลยค่ะที่หนึ่งเลยค่ะ
ให้การปรับใบหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่กุ้งช่วยให้ความรู้พวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆสมมติว่าพี่กุ้งเห็นใบหน้าของเอ่อคนที่อยากจะมาใช้บริการอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพี่กุ้งเนี่ยสมมติเขาอยากบอกว่าแบบเนี่ยเขาอยากตบหน้าออกมาแล้วหน้าเหมือนคนนี้คนนี้มากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคือพี่กุ้งจะให้ความสำคัญในเรื่องโง่เฮงว่าโง่เฮงที่ดีจะต้องเป็นยังไงพี่กุ้งช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อย
ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ความสำคัญนะคะ ก็ต้องให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องถามเขาก่อนว่าคุณชอบแบบไหน
ค่ะ
อืม
นะคะ ชอบแบบไหน ถ้าเกิดว่าชอบแบบปรับโงเ่เฮงขอกุ้งเป็นคนออกแบบโงเ่เฮงได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าตบหน้าเหมือนดารากรอบหน้าเหมือนดาราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็น custom made
อื
ให้ความพึงพอใจแก่ลูกค้าเป็นหลักนั่นเองนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะว่าเขาชอบแบบไหน เพราะ
ค่ะ
แล้ว
ว่าเวลานั่งตบเนี่ยเขาจะต้องมีความสุขด้วยเขาต้องทนนะคะ ไปฝืนใจกันไม่ได้
อืม
อ๋อคิดก็ไม่ได้โดนฝืนใจใช่ไหม
ค่ะและสามารถ
ไม่
ลูกเออ
เพราะนี้ก็หน้าใหญ่นะคะ
ค่ะ
เพราะถ้าหน้าเรียวมาแล้วก็จะสวย
นี
ค่ะ
อ๋อที่บอกว่าตอนนี้ก็มีลูกศิษย์รอต่อคิวเรียนด้วยมีหลายคนสมัครเข้ามา
่
มีสมัครกันเยอะค่ะ
ลูกศิษย์ที่มาเรียนสามารถตบให้คนอื่นได้แล้วตบให้ตัวเองได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ เอ่ออันดับแรกนะคะ ลูกศิษย์จะต้องตบหน้าตัวเองเป็นก่อน
อ๋อเริ่มจากตัวเองก่อนเลย
นะคะ ใช่ค่ะ ต้องตบหน้าตัวเองเป็นก่อน อย่างพี่กุ้งก็ต้องตบหน้าตัวเองเป็น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ สาธิตได้นะคะเดี๋ยวนะคะ
อืม
เดี๋ยวมีเพลงไหมคะ
ค่ะ ถอดแหวนอีกแล้ว
เอาเพลงเพลงมาหน่อยเร็ว
ถอดแหวนอีกแล้ว ค่ะ
อยากดูมากเลย
สาธิตการตบหน้าตัวเองคุณผู้ชมดูนะซูมเลยค่ะซูมพี่กุ้งเลย
มาเร็วเปิดเพลงเปิดเพลงขอเพลงดังๆกล้องซูมเลยเร็ว
อืม
นี่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวดิฉันก็เอาบ้างนะคะ
เอาบ้างเอาบ้าง
เดี๋ยวขับรถอยู่รถติดคนข้างๆมาเป็นอะไรเธอจะหลับเหรอ
เอาบ้าง เอาบ้าง คุณผู้ชมดูอยู่อ่ะพี่กุ้งแล้วถ้า
อืม
ค่ะ
เกิดสมมติว่าเขาอ่ะนึกว่าแบบเหมือนกับโอ๊ยเนี่ยเห็นพี่กุ้งนะตบไปตบมาไป
ค่ะ
ค่ะ
เขาไปตบให้ตัวเองเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ ก็อาจจะมี <laughs> หน้าช้ำบ้าง
หน้าช้ำเหรอคะไม่ได้นะคะต้องเป็นการเรียน
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้เออเขาทำไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันต้อง
ค่ะ
อืม
ผ่านการฝึกฝน เราจะต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนที่ตบได้
ค่ะ
ส่วนไหนที่ตบไม่ได้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามมาไปตบหรือว่าลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะคะอาจจะเป็นอันตรายได้นั่นเองพี่กุ้งคะลูกศิษย์แต่ละคนของพี่กุ้งจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร
ค่ะอ่า ค่ะ
ก็มีแค่สองข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งมีเอกลักษณ์ถูกใจกุ้งขิมิกาเท่านั้น
ค่ะ
ข้อสองมีเงินสดมาวางตรงหน้า
ค่ะค่าเรียน
รับเฉพาะเงินสด สิบล้านบาท
โอ
ตบหน้าสิบล้านตบ้ตัว
สามสิบล้านบาท
โอ้โห
<laughs>
ถ้าเรียนนั่งคอร์สสี่สิบล้านโอ้แม่เจ้า
เอาดิ ทั้งคอร์สคือสี่สิบล้านถูกไหมคะ
ทั้งคอร์สสามสิบล้าน
ทั้งคอร์สสามสิบล้านหน้าตัว
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบเบาๆนะคะคุณเอาเอาแบบว่าไปเป็นลูกค้าอย่างนี้ดีกว่าเห็นว่าคิวยาวมาก
ค่ะ ก็นัดได้ค่ะ
คิดถ้าจะต่อคิวตั้งแต่ตอนนี้นี่ได้คิวเมื่อไหร่คะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะจัดเวลา
สำหรับพิธีกรนะคะพรุ่งนี้ยังได้เลยค่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ยไปเลยไหมขอจับมือเลย
น่ารักมาก
พี่กุ้ง
คุณผู้ชมเป็นพยานนะคะ
พี่กุ้งบอกแล้วว่า หุยถ้าสมมุติว่าจอยนะจะไปทำนะตบขาจอยนะง่ายมากทีเดียวเลียว
นิ่มมาก
อ่า
ใช่ค่ะ เรียวเลย
เดี๋ยวจัดไปคุณผู้ชมพรุ่งนี้ขาสวยแน่คอยดูประกาศออกรายการ
ค่ะ ค่ะ อ่ารอดูรอดู
My Lady เลยนะคะและถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะไปหาพี่กุ้งเนี่ยตอนนี้ติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ ก็รามอินทราหกสิบห้านะคะ สุดซอยนะคะเลี้ยวขวาเจอป้ายบ้านพี่กุ้งเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืมรามอินทราหกสิบห้านะคะ
ค่ะ
ครั้งเนี้ยหนูสาบานหนูไม่ไปยืนดูพี่หน้าบ้านแล้วหนูจะเข้าไปในบ้านเลย
<laughs>
ครั้งเนี้ยไป
บุกเลย
บุกแน่นอนนะคะสุดท้ายพี่กุ้งอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ค่ะ
ก็กุ้งก็อยากบอกนะคะว่าการเป็นหนึ่งเดียวในโลก ว่ายากแล้วนะคะแต่การรักษามาตรฐานนั้นยากกว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ กุ้งภูมิใจนะคะที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
สร้างชื่อเสียงให้กับศาสตร์การตบค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วก็อยากให้ฝากเคล็ดลับหน้าเด็กด้วยเพราะว่าพี่กุ้งตัวจริงเองนี่หน้าเด็กมากๆนะคะคุณผู้ชมมีอะไรที่เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กมาฝากกันบ้างคะ
อืม ดูแลยังไง
เคล็ดลับหน้าเด็กนะคะ ง่ายมากนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็เอาน้ำเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ล้างหน้าลงไปนะคะ
น้ำเย็น
น้ำเย็นล้างหน้าลงไปนะคะ วันละหนึ่งครั้งจะทำให้กล้ามเนื้อนะคะ หดและกระชับขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
แค่นี้เองคุณผู้ชมแหมรู้อย่างนี้นะเราไม่ต้องเสียสตุ้งสตังไปซื้อครีมราคาแพงๆของนอกเนาะ เออแล้วก็เอาน้ำเย็นในบ้านเราเนี่ยนะคือล้างหน้าซวบเข้าไปเลย
อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะดีใจมากๆพี่กุ้งเขมิกามือตบมือวางอันดับหนึ่งของเมืองไทยของโลกนี้เลยก็ว่าได้ที่สุดแห่งศาสตร์การตบหน้ามือตบเงินล้านขอบคุณจริงๆที่ให้เกียรติมาในรายการ My Lady ขอบคุณนะคะพี่กุ้ง
ค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเค้กส้ม
ะ
ค่ะขอบคุณค่
ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมอย่าลืมร่วมสนุกช่วง
ะ
ค่ะ
หน้านะคะเรามีของรางวัลมอบให้นะคะจากพี่กุ้งเขมิกาเลยนะคะนั่นก็คือเป็นชุดกระชับทรวงอกแล้วก็สัดส่วนด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมส่งอะไรเข้ามารวมถึงจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของเรา My Lady ที วี ด้วยค่ะตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ เป็นไงเค้กส้ม